每条大街小巷，每个人的嘴里，见面第一句话就是恭喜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 你呀！恭喜恭喜恭喜你！
Hello，大家好，欢迎大家来到这个播客，跟杨老师学中文。我是主播杨丽群，我在泰国曼谷给您带来的精彩学习汉语和聊聊中国的节目。สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่เรียนจีนกับหยางเหล่าซือพอดแคสต์ค่ะ ดิฉันหยางลี่ฉินรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการหลักของพอดแคสต์นี้นะคะ พอดแคสต์นี้จะนำเสนอรายการเรียนภาษาจีน แล้วก็การพูดคุยเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆเกี่ยวกับจีน มาสู่คุณผู้ฟังจากกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยค่ะ วันนี้เป็นวันสำคัญมากๆอีกวันของชาวจีนค่ะทุกคน เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของจีน ภาษาจีนเรียกวันนี้ว่าวันฉูซีค่ะ หรือที่คนไทยเรารู้จักกันว่าเป็นวันไหว้นั่นเอง นอกจากการไหว้เจ้าและบรรพบุรุษผู้ล่วงลับแล้ว ในวันนี้ครอบครัวชาวจีนจะมาพบปะสังสรรค์อย่างพร้อมหน้าพร้อมตา เพื่อร่วมกินเลี้ยงฉลองปีใหม่ร่วมกันค่ะ นับเป็นวันแห่งความสุขสนุกสนานในครอบครัวชาวจีนที่สำคัญที่สุดในรอบปีเลยค่ะ วันนี้เราซื้อเอาคำศัพท์ 10 คำที่ต้องได้ยินเป็นประจำในช่วงเทศกาลตรุษจีนทุกๆปี มาเป็นของขวัญสำหรับทุกคนในวันฉูซีนี้ ไปฟังกันเลยนะคะ คำที่1ก็คือคำว่าชุนยื่นค่ะ ชุนยื่นก็คือการเดินทางภายในประเทศจีนช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ กินระยะเวลารวมถึง 40 วันค่ะ เราซื้อเคยพูดคุยเกี่ยวกับชุนยื่นไปใน episode 48 นะคะ ลองกลับไปฟังดูค่ะ คำที่2นะคะ คือคำว่าเสาเฉินค่ะ เสาเฉินหมายถึงการทำความสะอาดครั้งใหญ่ในช่วงปลายปี ทุกๆบ้านจะทำความสะอาดสภาพแวดล้อมนะคะ ล้างเครื่องใช้ทุกชนิด ถอดผ้าห่มเครื่องนอนผ้าม่านออกมาซัก แล้วก็กวาดลานบ้านปัดใยแมงมุม เรียกว่าสะอาดหมดจดทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียวค่ะ โดยมากนะคะ คนจีนทำความสะอาดบ้านกันในวันที่ 24 เดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติของจีนค่ะ หรือเขาเรียกว่าวันเสี่ยวเหนียนนะคะ ก็คือวันตรุษจีนเล็กนั่นเองค่ะ เพราะคนจีนนะมีความเชื่อว่าในวันนั้นเนี่ย เทพเจ้าแห่งเตาจะขึ้นสวรรค์ไปรายงานพฤติกรรมของคนในบ้าน ต่อองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ค่ะ มาดูคำต่อไปกันเลยค่ะ คำที่3คือคำว่าเหนียนฮั่ว เหนียนฮั่วหมายถึงของต่างๆที่ใช้นะคะสำหรับเทศกาลตรุษจีนค่ะ เหนียนฮั่วประกอบด้วยของกินของใช้ โดยของใช้รวมถึงเสื้อผ้าใหม่ๆที่ไว้ใส่เองนะคะ หรือจะเป็นของอื่นๆเพื่อมอบเป็นของขวัญอวยพรปีใหม่ค่ะ ส่วนของกินก็มีทั้งของแห้งของสดของดิบของสุกครบหมดเลยค่ะคำกริยาที่ใช้คู่กับคำนี้นะคะ ก็จะเป็นคำว่าปั้นค่ะ ซึ่งในที่นี้จะหมายถึงการจับจ่ายซื้อของสำหรับตรุษจีน ภาษาจีนจะพูดว่าบ้านเหนียนฮั่ว ป้านเหนียนฮั่ว ถัดไปค่ะ คำที่4คือคำว่าเหนียนหง เหนียนหงหมายถึงกระดาษมงคลสีแดงทั้งหมดนะคะ ที่ติดช่วงปีใหม่ของจีนนะคะ อย่างเช่นชุนเหลียน ซึ่งเป็นคำกลอนคู่บนกระดาษแดงที่ติดไว้หน้าประตูบ้านสองข้างนะคะ ส่วน เหิงพีก็คือกลอนในแนวนอนที่ติดไว้หน้าบ้านเหมือนกันค่ะ ภาพทวารบาลหรือว่าเหมือนเฉินก็มีติดที่ตรงประตูเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าจะเป็นเหนียนฮว่าหรือว่าเป็นภาพสำหรับปีใหม่ อาจจะเป็นตัวอักษรฝูหรือว่าเป็นกระดาษตัดเป็นปีนักกษัตริย์ของปีนั้นๆนะคะ อย่างเช่นปีที่จะถึงนี้ก็คือเป็นปีเสือก็อาจจะติดกระดาษตัด ลายเสือนะคะ ตามบ้านตามเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านเพื่อเป็นการประดับ ในเทศกาลตรุษจีนค่ะ พวกนี้นะคะเราจะเรียกทั้งหมดรวมๆว่าเหนียนหงค่ะ คำกริยาที่ใช้คู่กับคำนี้นะคะ ก็จะเป็นคำว่าเทียที่แปลว่าติดนั่นเองค่ะ ก่อนถึงวันตรุษจีนนะคะ คนจีนก็จะวุ่นวายกับการเทียเหนียนหง หรือว่าติดสิ่งกระดาษมงคลสีแดงนั่นเองนะคะ เพื่อว่าตกแต่งบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับครอบครัวค่ะ คำที่5นะคะ มีคำว่าเหนียนเหมือนกันค่ะ คือคำว่าเหนียนเย่ฟั่นเหนียนเย่ฟั่นหมายถึงมื้ออาหารสำคัญในคืนวันส่งท้ายปีเก่า ที่สมาชิกในครอบครัวจะมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน เพื่อร่วมฉลองตรุษจีนค่ะ ส่วนอาหารที่ชาวจีนนะคะ เตรียมไว้สำหรับเหนียนเย่ฟั่นก็จะแฝงไว้ซึ่งความหมายดีๆที่เป็นมงคลอย่างเช่น ปลาก็จะสื่อถึงการมีเหลือกินเหลือใช้ตลอดปี ส่วนไก่ก็จะหมายถึงโชคดีสำเร็จราบรื่นตลอดปีหรือจะเป็นอาหารที่มีลักษณะกลมๆ อย่างเช่นลูกชิ้นหรือว่ามีทบอล ก็จะสื่อถึงความกลมเกลียวกันในครอบครัวค่ะ อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ เมนูที่เสิร์ฟสำหรับเหนียนเย่ฟั่นเนี่ยมีล้นโต๊ะเลยทีเดียวแทบทุกบ้านเลยค่ะ เรียกว่ากินดื่มกันอย่างล้นๆเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลตรุษจีนอีก 5 คำ ซึ่งน่าสนใจไม่แพ้ 5 คำแรกเลยนะคะ คำที่ 6 คือคำว่าโสซุยค่ะ โสซุยถ้าแปลตามตัวอักษรก็หมายถึงการเฝ้าปีนะคะ โสซุยน่าจะเทียบได้กับการเคาน์ดาวน์ต้อนรับปีใหม่ของชาวตะวันตกค่ะ สำหรับชาวจีนในคืนวันสุดท้ายของปีเก่านะคะ พวกเขาจะไม่นอนกันค่ะ จะอยู่รอต้อนรับปีใหม่ข้ามคืนตามประเพณีนะคะ หลังการรับประทานเหนียนเยี่ยฟั่นแล้ว สมาชิกในครอบครัวก็จะล้อมวงสังสรรค์ ถามไถ่ทุกสุขกันและกัน หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างเช่นเล่นไพ่นกกระจอก ดูรายการทีวีฉลองตรุษจีนนะคะ หรือว่าห่อเกี๊ยวร่วมกันค่ะ มาดูคำถัดไปค่ะ คือคำว่ายาซุยเฉียน ยาซุยเฉียน คำนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นหู แต่ถ้าเหล่าซือบอกว่าเงินอั่งเปาทุกคนต้องร้องอ๋อกันเลยจริงไหมคะ คนจีนเนี่ยจะเรียกเงินที่ใส่ลงในอั่งเปาที่ผู้ใหญ่จัดเตรียมไว้แจกเด็กๆ เพื่อส่งมอบคำอวยพรให้เด็กๆเติบโตอย่างแข็งแรงนี้ว่ายาซุยเฉียนค่ะ ลูกหลานที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วอดได้ยาซุยเฉียนนะคะ หรือบางทีจะกลับกันนะคะ เป็นลูกๆหลานๆมอบยาซุยเฉียนให้พ่อแม่หรือปู่ย่าตายาย เพื่ออวยพรให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวค่ะ และในยุคดิจิทัลแบบนี้ คนจีนมอบอั่งเปาผ่านแอป WeChat กัน แทนการใส่เงินในซองแดงแล้วนำมามอบให้ด้วยตัวเองนะคะ แบบนี้ไม่เจอกันก็ส่งความอวยพรถึงได้ เงินถึงไวสะดวกรวดเร็วประหยัดซองแดงด้วยค่ะ มาดูคำถัดไปกันค่ะ คำที่ 8 คือคำว่าป้ายเหนียน ป้ายเหนียนหรือการอวยพรปีใหม่นั่นเองนะคะ คำอวยพรที่เราคนไทยคุ้นเคยกันดีก็คือซินเจียอยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ใช่ไหมคะ คำนี้ภาษาจีนกลางนะคะ ก็จะพูดว่าซินเจิงหรูอี้ซินเหนียนฟ้าฉาย ซินเจิงหรูอี้ซินเหนียนฟ้าฉาย อันนี้เป็นคำอวยพรให้สมปรารถนาร่ำรวยเงินทองในปีใหม่นี้ ถ้าเป็นการอวยพรเรื่องสุขภาพนะคะ คนจีนก็จะพูดว่า祝你身体健康祝你身体健康ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง หรือจะพูดกลางๆก็ได้ว่า我给您拜年了我给您拜年了ผมหรือว่าดิฉันขออวยพรปีใหม่ให้ท่าน และอาจจะตามด้วยคำอวยพรอื่นๆเพิ่มเติมได้อีกนะคะ อย่างเช่น祝您步步高升祝您步步高升ขอให้ท่านเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป หรือจะจัดเต็มไปเลยก็ได้ว่า阖家幸福身体健康万事如意阖家幸福身体健康万事如意ขอให้ครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ อวยพรปีใหม่หรือไปเหนียนแบบนี้ รับรองว่าผู้รับอิ่มเอมแน่ๆเลยค่ะ มาดูคำถัดไปกันนะคะ คำที่ 9 คือคำว่าชุนเจียเหลียนฮวนหวานฮุ่ย ชุนเจียเหลียนฮวนหวานฮุ่ย ก็คือรายการฉลองตรุษจีนอันยิ่งใหญ่ทางสถานีโทรทัศน์ CCTV ของจีนค่ะ จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีในคืนวันส่งท้ายปีเก่า การติดตามชมรายการโทรทัศน์ฉลองตรุษจีนนี้ นับเป็นประเพณีฉลองตรุษจีนเกิดใหม่ ซึ่งเพิ่งมีมาในยุค 80 ของศตวรรษที่ 20 ค่ะ ในรายการชุนเจียเหลียนฮวนหวานฮุ่ยของทุกๆปี ก็จะมีการแสดงเพื่อความบันเทิงอันหลากหลายมากมายเลยนะคะ ทั้งร้องเต้นเล่นละคร เรียกว่ายิ่งใหญ่อลังการ และก็ล่าสุดเนี่ยไฮเทคมากๆด้วยค่ะ นับเป็นอีกกิจกรรมที่ครอบครัวชาวจีนไม่พลาดในคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ เอาละค่ะ มาถึงคำสุดท้ายที่ปังมากๆในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ นั่นก็คือคำว่า เปียนเผ่า เปียนเผ่าหรือประทัดนั่นเองนะคะ ปังไหมคะ ในคืนวันส่งท้ายปีเก่าหรือในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ชาวจีนก็จะเฉลิมฉลองด้วยการฟั่งเปียนเผ่า ฟั่งเปียนเผ่า หรือว่าการจุดประทัดค่ะ รวมถึงดอกไม้ไฟด้วยนะคะ หรือว่าเยียนฮวา อันนี้เป็นประเพณีเก่าแก่ที่มีมาช้านานค่ะ แต่เนื่องจากในปัจจุบันมีการรณรงค์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็ความปลอดภัยนะคะ จึงมีการสั่งห้ามจุดประทัดหรือว่าดอกไม้ไฟในเมือง อย่างปักกิ่งนะคะ ก็จะห้ามจุดประทัดดอกไม้ไฟเด็ดขาดนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปีนี้เป็นต้นมาค่ะ นอกจากห้ามจุดแล้วก็ยังห้ามขายด้วยนะคะ แต่ละท้องที่ในจีนเนี่ยก็จะมีกฎระเบียบเกี่ยวกับเรื่องนี้แตกต่างกันค่ะ ในชนบทบางแห่งเนี่ยยังคงไม่ได้ห้ามนะคะ ก็ต้องลองเช็คดูกฎล่าสุดทุกๆปีเลยค่ะ ฉลองส่งท้ายปีเก่าในวันนี้ยาวเลยนะคะ เรามาทวน 10 คำน่ารู้เรื่องตรุษจีนกันค่ะ คำแรก ชุนยื่น ชุนยื่น หมายถึงการเดินทางช่วงเทศกาลตรุษจีน คำที่สอง เสาเฉิน เสาเฉิน คือการทำความสะอาดบ้านในช่วงปลายปีเพื่อต้อนรับปีใหม่นะคะ คำที่สาม เหนียนฮั่ว เหนียนฮั่ว ก็คือสิ่งของที่จับจ่ายเพื่อเตรียมสำหรับเทศกาลตรุษจีนค่ะ คำที่สี่ เหนียนหง เหนียนหง หมายถึงกระดาษสีแดงนะคะ ที่ติดประดับตกแต่งเพื่อความเป็นสิริมงคลในบ้านนะคะ คำที่ห้า เหนียนเย่ฟั่น เหนียนเย่ฟั่น หมายถึงมื้ออาหารเพื่อรับประทานกันในครอบครัวในคืนวันส่งท้ายปีเก่าค่ะ คำที่ 6 โสซุยโสซุย หมายถึงการเฝ้าปีค่ะ ก็คือการ โต้รุ่งนะคะ ในคืนวันส่งท้ายปีเก่า แล้วก็ข้ามปีใหม่ด้วยกันค่ะ คำที่ 7 นะคะยาซุยเฉียน ยาซุยเฉียน หรือว่าเงินอั่งเปานั่นเองค่ะ คำที่ 8 ป้ายเหนียน ป้ายเหนียน อวยพรปีใหม่นะคะ คำที่ 9 ชุนเจียเหลียนฮวานหวานฮุ่ย ชุนเจียเหลียนฮวานหวานฮุ่ย ก็คือรายการโทรทัศน์นะคะ ที่ฉายทางช่อง CCTV ของจีนนะคะ เพื่อร่วมฉลองปีใหม่ในคืนวันส่งท้าย ปีเก่าค่ะ และคำสุดท้ายคำว่าเปียนเผ่า เปียนเผ่าก็คือประทัดค่ะ好了，今天的播客就到这儿。祝大家阖家幸福，身体健康，万事如意。我们下周见。เราซื้อลาไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
每条大街小巷，每个人的嘴里，见面第一句话就是恭喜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 你呀！恭喜恭喜恭喜你！冬天已到尽头，这是好的消息，温暖的春风就要吹醒大地。恭喜恭喜恭喜你呀！恭喜恭喜恭喜你！